นี่นะครับ ที่เสียบแล้วไม่โต3 เดือน มีใบ2คู่แล้วก็ร่วงไปแล้ว1นี่ผมทำการตัดเมื่อกี้ เดี๋ยวผมให้ดูระบบรากเพื่อนๆคอมเมนต์มารากไม่เดินหรือเปล่ารากเน่าหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับชัดๆนะครับ ถ้ารากไม่เดินเพื่อนๆสังเกตว่า ผมเด็ดทิ้งไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วครั้งแรกที่ยาวออกมายาวมากนะครับสูงประมาณ10 เซนนะครับ ครั้งแรกเลยที่ผมตัดทิ้งไปแล้วก็นี่ครับรากไม่เดินมันคงไม่แตกมาครับไอยอดของมันเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ แค่อยู่ข้างบนก็เห็นแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือกระทุ่มโคกหรือกระท่อมขี้หมูใบใหญ่ภาคใต้หรือกระทุ่มบกนะครับเห็นไหมครับราก เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เห็นไหมครับนี่รากนะครับนี่คือรากมันนะครับนี่คือรากมันนะครับ ผมไม่ทำคลิปโกหกเพื่อนๆแน่นอนครับ ผมให้ดูกันนะครับ ว่ารากมันเยอะแค่ไหน เพื่อนๆดูครับ ดูกันให้ชัดๆครับ ดูนะครับนั่นคือระบบรากนะครับ เดี๋ยวรากมันอาจจะขาด เพราะว่าผมไม่ได้ใช้น้ำผมให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้หายข้อสงสัยกันสักทีนะครับดูรากครับ นี่ขาดแล้วนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับนี่มันขาดนะครับเพราะว่าผมไปดึงมัน เห็นไหมครับ ดูรากครับนี่คือรากขาวรากใหม่นะครับถ้ารากเก่านี่ครับมันจะดำแล้วครับเห็นไหมครับ รากเก่ามันจะออกสีดำสีน้ำตาลแล้วนะครับนี่คือรากเก่า ดูครับราก ที่มันไม่โต นี่คือรากทั้งหมดนะครับ แต่มันขาดครับมันเป็นรากฝอยเล็กๆเห็นไหมครับ ก่อนผมจะทำคลิป บอกเพื่อนๆผมทดลองเองก่อนนี่คือรากใหม่ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆดูดิความเยอะของรากดูครับนี่คือรากมันนะครับ นี่ออกมาจากรากเก่านี่คือรากเก่ารากใหญ่แล้วนี่ครับดูนะดูครับ ดูครับเพื่อนๆดูนะนี่คือรากใหม่ทั้งหมดรากใหม่มันจะออกขาวนะครับ นี่ถ้าผมล้างน้ำรากมันไม่ขาดมันก็จะเยอะกว่านี้ครับ ผมทำคลิปทุกอย่างทำเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆที่จะไปซื้อ ยอมลงทุนเองทำเองครับไปหามา เพื่อไม่อยากให้เพื่อนๆผิดหวัง นี่คือรากนะครับ เพื่อนดูเองครับนี่คือรากใหม่นะครับนี่คือรากเก่านะครับ นี่คือรากเก่ารากใหญ่รากใหญ่เนี่ยครับนี่คือรากครับดูดิครับ เพื่อนๆของเขาโตของผมผิดที่ยอดหรือเปล่าผิดที่ตอไม่มีรากรากเน่าหรือเปล่า ผมให้ดูครับ นี่คืออะไรครับนี่คือรากใหม่ทั้งหมดนะครับ ดูนะครับ รากขาวๆครับนี่คือราก ไอ อะไรครับ รากแก้วนี่คือรากเก่าที่ผมเหลือไว้ เห็นไหมการตัดแต่งรากมันจะเกิดรากฝอยเร็ว แล้วก็จะแตกรากใหญ่มาทีหลัง นี่คือกระท่อมขี้หมูใบใหญ่หรือกระทุ่มบก กระทุ่มโคกดูรากครับ นี่ขนาดรากขาดไปเยอะแล้วนะครับ ดูนี่คือรากใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่คือรากใหม่นะครับ รากใหม่มันจะออกมาขาวนะครับ นี่ก็คือรากใหญ่นะครับ นี่คือรากใหญ่นะครับ แล้วก็รากฝอยออกมา หายข้องใจกันหรือยังครับ ว่าที่มันไม่โตเป็นเพราะรากเน่ารากไม่เดิน หรือเป็นเพราะต้นตอขยายพันธุ์กันไม่ได้ เสียบติดแต่ไม่โต <laughs> ชัดๆแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเอาน้ำมาล้างให้อีกทีนึง ว่ามันคืออะไรกันที่มันไม่โต รากมันขาดไปเยอะแล้วนะครับ นี่คือครับดูครับ รากไม่เดินเหรอครับแบบนี้ นี่ทั้งรากใหญ่รากฝอยมีครบ นี่คือรากเก่าครับ มันจะสีน้ำตาลเข้มๆเห็นไหมครับ นี่คือรากใหม่นะครับ ทั้งรากใหญ่รากเล็ก สรุปนะครับ เพื่อนๆ ผมทำคลิปมา ไม่อยากให้เพื่อนๆโดนหลอกซื้อตออะไรแบบนี้ครับ อยากให้เพื่อนๆสังเกตด้วยครับ โอเคนะครับ